อ๋อ มีหลายคนถามมาว่าข้างในโกโก้เป็นยังไง ก็เลยนี่ผ่าออกมาแล้วนะคะ จะชิมให้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงตาหน่วยถือให้เนี่ย คนปลูกก็ถือนะคะ
ระวังมันอย่าระวัง
เม็ดมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ระวังมันลื่นลงคอ
ระวังมันลื่นลงคอยายไขกล่าว มันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ตูดุง จึงเรามาดูกันรสชาติเป็นยังไงนะคะ อืม
เหมือนอะไรก็ไม่รู้
เหมือนอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
เปรี้ยวๆนิดนึง
เปรี้ยวๆหอมๆมันๆ
แต่ หอมๆ ถามว่ากินเป็นชิ้นเป็นอันได้ไหม ไม่ อืม เพราะว่าเราต้องเอาเม็ดมันไปตาก
แล้วก็
แล้วก็เอามาคั่ว ใช่ไหมคะ
เมื่อว่าปอกกินทั้งในมันคือเมียนบักขามนี่
มา มามามาตาก ตากให้แห้ง แล้วก็ไปคั่ว แล้วก็ค่อย อันปอกเปลือกนะไหมคะ กระเทาะเปลือกออก ชิมแล้วชิมอีก วาง ชิมเม็ดที่สองค่ะ รสชาติดี อืม
มันมี
อืม
หน่วยหน่วยละสี่สิบในแม่ว่าหน่วยใหญ่มัน
เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เราไปชิมสิ หอมหอมไหม
ซิมซิมแล้วมันหอมหอม
อืม แซ่บไหม มีหน้าเขากินเล่น
คือหยังหรอ คือรสคือหยัง
แต่ให้กินเล่นคงไม่ใช่ เหมือนมังคุดไหม
อืม
อืม
คล้ายๆ
มันเพิ่งสุกสี่ลูก เราจะไปตากมาต่อนะคะ